Totomo.
วันนี้จะมาโม้หนังสือที่มีชื่อเรื่องว่าคนจรดาบครับเขียนโดยคุณวิศิษฏ์ ศาสนเที่ยงจากสำนักพิมพ์มติชนครับ พูดถึงชื่อวิศิษฏ์ ศาสนเที่ยงชื่อนี้คุ้นหูหลายคนเลยทีเดียวครับเพราะว่าเขาเป็นทั้ง ผู้กำกับ เป็นนักเขียนบท แล้วก็หนังของเขาถ้าพูดชื่อเรื่องมานี่ทุกคนออกกันแน่นะครับ อาจจะกล่าวหน่อยแต่ว่าคลาสสิกครับเพราะว่า สไตล์การทำหนังของเขานี่มันแบบว่ามีความชัดเจนค่อนข้างสูงนะคือใช้สีสันแบบฉูดฉาดแล้วก็ค่อนข้างจะเรื่องราวเหนือจริงประมาณนึงครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ฟ้าทลายโจร หรือว่าถ้าสีไม่ฉูดฉาดหน่อยแต่ชื่อนี้ดังมากอยู่ก็หนังเรื่องเป็นชู้กับผีนี่ล่าสุดก็เขียนหนังสือเรียกว่าขยายตอนจบให้เคลียร์กันมากขึ้นนะสำหรับหนังเรื่องนี้ออกมาด้วยอีกต่างหากนะครับสำหรับเป็นชู้กับผีหรือว่าหนังผลงานของเขาล่าสุดที่กำกับนี่ก็ฉายทาง Netflix ด้วยก็จะเป็น หนังที่พี่หม่ำเล่นนะเรื่อง Murder เหรอนั่นเองครับอันนี้ก็น่าดูสีฉูดฉาดอีกเช่นกันนะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถมากใช้ได้เลยเดียวครับนอกเหนือจากนี้เขายังเป็นคนเขียนบทหนังเจ๋งๆอีกเยอะแยะมากมายในเมืองไทยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น นางนาคยุคร้อยล้านนู่นเลยก็ฝีมือเขียนบทของคุณวิศิษฏ์นะครับ หนังสือเรื่องคนจรดาบเล่มนี้ครับ จุดเริ่มต้นคือคุณวิศิษฏ์เนี่ยเขาบอกไว้ว่า ประมาณ30 ปีที่แล้วเนี่ยฮะเขาชอบอ่าน หนังสือนวนิยายกำลังภายในของจีนมากๆแล้วก็ได้รับอิทธิพลมาแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้มีหนังสือนวนิยายกำลังภายในแบบไทยๆเราบ้างครับเลยเป็นที่มาว่าเลยอยากเขียนคนจรดาบขึ้นมาแต่ด้วยภาระหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่หลายอย่างครับทำให้หนังสือเล่มนี้มันยังไม่ออกสักทีใช้เวลาในการเขียนเนี่ย30 ปีเลยทีเดียวครับถึงเพิ่งได้มีโอกาสออกมาเมื่อไม่นานนี้นะครับก็โอ้โหสนุกครับเรื่องราวนี่คือถ้าใครได้เคยอ่านนิยายกำลังภายในจีนพวกแบบว่ายกตัวอย่างอย่างกิมยงหรือว่าโกเล้งเนี่ยนะฮะมันก็จะมีความ ตื่นเต้นในเรื่องราวในการสู้รบนะแล้วก็พล็อตเรื่องก็จะมีทั้งความรักสืบสวนสอบสวนอะไรต่างๆเหล่านี้ฮะระทึกขวัญ คนจรดาบประมาณนั้นเลยครับแล้วก็มันจะมีอีกนิดนึงที่มันอาจจะอ่านแล้วแปลกๆในช่วงแรกนะครับนั่นก็คือภาษาที่คุณวิศิษฏ์ใช้เนี่ยนะในหนังสือคนจรดาบจะเป็นภาษาโบราณ แต่ว่า พออ่านไปสักระยะเนี่ยมันก็จะเริ่มไม่แปลกและเริ่มคุ้นแล้วว่างั้นเถอะนะแปลกแรกๆนิดเดียวนะครับยกตัวอย่างเช่นพวกคำว่าหน้าปกติที่เราใช้กันทุกวันนี้จะเป็นหอหีบนอนหนูไม้โทสระอาแต่ว่าในหนังสือคำว่าหน้าเขาจะใช้คำว่านอนหนูไม้เอกสระอาจะมีคำประมาณเนี้ย เยอะเลยในหนังสือครับอ่านแรกๆว่าจะแปลกๆประมาณนี้แหละแต่อ่านไปสักพักเดี๋ยวมันก็จะชินครับ เรื่องคนจรดาบมาลุยกันเลยดีกว่าครับ เรื่องเนี่ยจะอยู่ในช่วงยุคสมัยอยุธยานั่นเองครับแล้วก็เหตุการณ์เริ่มเรื่องเนี่ยจะเกิดที่เมืองเพชรบุรีซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านณตอนนั้นนะที่ติดกับพม่า นะก็มีเจ้านาย ไปตรวจงานทางใต้พร้อมกับผู้ติดตามกลุ่มหนึ่งครับ ที่โดนกลุ่มโจร ลอบฆ่าอย่างโหดเหี้ยมฮะ ซึ่งพอไปสืบกันแล้วเนี่ยก็ได้ทราบว่าไอ้กลุ่มโจรกลุ่มเนี้ยนะมันมีประมาณ5คนครับหัวหน้าทีมเนี่ยชื่อว่าไอ้ดำท่าแพร ฮะส่วนอีก4คนที่เป็นลูกทีมเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็จะใช้ดาบแปลกๆกันทุกคนเลยนะ แล้วก็4คนที่เป็นลูกสมุนเนี่ยเขาก็มีชื่อเรียกว่ากลุ่ม4ผีดาบนั่นเองครับนะก็จะเป็นไอ้กลุ่มโจรที่ลอบฆ่าอย่างโหดเหี้ยมจนทำให้ทางการเนี่ยต้องส่งมือดีครับนะของ พญายมราชเนี่ยนะครับทั้งหมด7คนครับมาตามสืบนะซึ่งมือดีทั้ง7คนเนี่ยนะฮะก็แต่ละคนก็ มีฝีมือที่เป็นที่สุดของยุคสมัยแล้ว นะครับก็ไล่ล่าตามสืบไอ้กลุ่มโจร5คนเนี่ยกันไปเรื่อยจนในที่สุดเนี่ยก็มาเจอว่าไอ้กลุ่มโจร5คนเนี่ยมันไปรวมตัวกันที่ป้อมค่ายแห่งหนึ่ง ที่เมืองเพชรบุรีนี่ครับแล้วก็มือดีทั้ง7คนเนี่ยของพญายมราชนะครับก็มารวมตัวเจอกันซุ่มแอบดูอยู่ที่หน้าป้อมค่ายนี้ครับ แล้วก็พอปรึกษาคำนวณกำลังกันแล้วเนี่ยคนในป้อมค่ายมันดูเยอะมาก7คนที่เข้าไปสู้เข้าไปจับเนี่ย ไม่น่าจะสู้ไหว ก็เลยปรึกษากันแล้วตัดสินใจว่าส่งน้องเล็กเนี่ยกลับไปตามพวกพร้อมไปขอหมายจับเนี่ยเพื่อจะได้เข้าไปจับได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีคนพร้อมเพรียง น้องเล็กท่านนี้มีชื่อว่าหมื่นปราบนั่นเองครับและด้วยความที่ทั้ง7คนเนี่ยเป็นพี่น้องที่เหมือนแบบ อาจจะไม่ใช่ในสายเลือดนะฮะแต่ว่าเขาก็เรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเรื่องราวหนักๆกันมาเยอะแยะมากมายนะเขารักกันมากครับหมื่นปราบตอนแรกก็ไม่อยากไปนะแต่ในที่สุดก็ ขัดคำสั่งพี่ๆหรือว่าหัวหน้าในตำแหน่งงานไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจรีบกลับไปหาพญายมราชนะครับเพื่อไปแจ้งข่าว เพื่อไปขอหมายจับและตามกำลังกลับมาเพื่อมาเข้าจับพวกกลุ่มโจรในค่ายนี้นั่นเองนะครับก็รีบห่อม้าไปเลยครับ ไม่หลับไม่นอนไม่พักไม่ผ่อนเลยครับบึ่งไปจากเมืองเพชรเนี่ยมาอยุธยา ซึ่งกว่าจะถึงเนี่ยเจ้าม้าก็ เรียกว่ามาจนสุดกำลังแล้วครับขาดใจตายก่อนจะถึงฮะ ทำให้หมื่นปราบนี้เศร้าเสียใจมากครับแต่ว่าก็ต้องด้วยความเร่งรีบครับล่ำลาได้แป๊บเดียวก็ ต้องรีบวิ่งต่อครับ ไปจนถึงจวนพญายมราชครับไปถึงนี่สภาพเรียกว่าแทบจะเกือบขาดใจตายเลยทีเดียว แต่พอมาถึงจวนพญายมราชครับ ภาพณตอนนั้นคือที่จวนกำลังมีการจัดงานแต่งงานครับ ลูกสาวของพญายมราชชื่อแม่หญิงจันนั่นเองครับ ซึ่งหมื่นปราบพอมาเห็นภาพแม่หญิงจันกำลังจะเข้าสู่พิธีวิวาห์ครับโอ้โหเรียกว่าใจแทบสลายเลยเพราะว่าตัวหมื่นปราบเนี่ย จริงๆเนี่ย แอบรักกันอยู่กับแม่หญิงจันครับแต่ด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะไม่ได้สูงส่งนะฮะแม่หญิงจันก็เลยถูกจับคู่แต่งงานไปให้กับชายอื่นครับโอ้โหเรียกว่าก่อนจะเข้าไปนี่ใจสลายก่อนเลยทีนึงครับแต่ว่าด้วย หน้าที่การงานทำให้ ต้องกลั้นใจครับเข้าไปแจ้งข่าวนายว่านี่ตอนนี้เจอแล้วพวกมันอยู่ที่นี่ แล้วก็มาขอกำลังขอหมายจับนะ พญายมราชพอได้ฟังเรื่องราวดังนั้น ก็รีบแจ้งเจ้าเมืองเพชรครับที่มาร่วมงานด้วยมาเป็นสักขีพยานนะ ว่ามันเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้เจ้าเมืองเพชรได้ฟังดังนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวจะรีบกลับไปจัดการให้ พญายมราชเลยบอกว่างั้นขอให้ทีมงานของพญายมราชเนี่ย ตามไปด้วย ไปพร้อมหมายจับไปร่วมจับไอ้กลุ่มโจรชั่วกลุ่มนี้ด้วยพร้อมกันนั่นเองครับส่วนหมื่นปราบพอพักผ่อนจนหายเหนื่อยแล้วก็ขอล่วงหน้ากลับไปที่เมืองเพชรก่อนเพราะว่าห่วงพี่น้องทั้ง6คนก่อนหมื่นปราบจะออกเดินทางเนี่ยก็มีคนมาแนะนำหมื่นปราบว่ามันมีเส้นทางลัดด้วยนะที่จะไปเมืองเพชรได้เร็วขึ้นแต่ ไอ้เส้นทางลัดนั้นเนี่ยมันจะมีพวกดงโจรเนี่ยอยู่กลางเส้นทางครับซึ่งอันตรายมากมีโอกาสถึงแก่ชีวิตเลยถ้าจะเลือกเส้นทางนี้ต้องระวังมากๆหมื่นปราบไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นครับห่วงพี่น้องมากกว่า เลยบอกคนที่มาบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปเส้นทางนี้แหละนะอันตรายแค่ไหนก็ไม่กลัว แล้วก็ออกเดินทางไปครับ
Totomo.